เปิดแชท อ๊อฟ ศุภณัฐทักหานักร้องหนุ่มหลังเลิกธัญญา เลิกรากันไปอีกคู่ค่ะ จากแฟนลดสถานะมาเป็นพี่น้อง ระหว่างธัญญ่า อาร์สยามและอ๊อฟ ศุภณัฐหรืออ๊อฟ AF2 ที่สาวธัญญาได้ประกาศร่ายยาวถึงสาเหตุที่ต้องเลิกกับอ๊อฟที่มีปัญหาในเรื่องของการผิดสัญญา ผิดสัจจะในข้อตกลงที่จะไม่ทำในระหว่างคบกันทางด้านหนุ่มอ๊อฟเองก็เคลื่อนไหวนะคะ โพสต์ภาพกล่องของขวัญ คาดว่าเป็นของขวัญวันเกิดที่ไม่มีโอกาสได้ให้สาวธัญญาแล้วค่ะ พร้อมกับขอโทษที่พาไปไม่ถึงฝันที่วาดไว้ ล่าสุดนักร้องยุค 90 ออดี้ พสิษฐ์ได้เผยภาพแชทที่คุยกับหนุ่มอ๊อฟระบุแคปชั่นว่า รับปรึกษาปัญหาหัวใจ ในวงเล็บ ตูยังเอาตัวเองไม่รอดเลยซึ่งก็พบว่าหนุ่มอ๊อฟนะคะได้ทักไลน์ไปหารัวๆ บอกว่า นี่ผมนั่งกินเบียร์อยู่กับเพื่อน เปิดเพลงพี่ทั้งอัลบั้มแล้ว พี่ผมอกหักมีเพลงอกหักให้ร้องไหม พร้อมทั้งส่งลิงก์ข่าวให้พี่ออดี้ค่ะ และยังบอกต่ออีกว่า เหตุคือผมแย่เองเมื่อคืน เห็นข้อความเหล่านี้แล้วนะคะ ก็เห็นได้ชัดเลยค่ะว่าหนุ่มอ๊อฟเองก็ hurt หนักมากๆค่ะ ทางทีมงานก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับทุกฝ่ายด้วยนะคะ